อากาศดีอะ
สงสัยอากาศมันได้
อากาศได้นอนดีกว่า
แต่มันน่าจะตัดตรงนี้แหละมั้งใช่ปะ เดี๋ยวเอสโอน อันเนี้ย
มันก็ซักกันในห้องน้ำอ่ะ
พวกเนี้ยมันแบบ
ไม่ผิดเลยขายทั่วไปอ่ะ
ตามเพลงอะนะ
เดี๋ยวปล่อยเยอะเดี๋ยวเขาฟังมันไม่ทัน
เด็ เฮ้ย
อยู่แล้วเนี่ย
5 6เนาะไอ้เหี้ย หลวมโคตรแล้วด้านเลยเหรอประเด็นคือว่าห้องตื้นเลยนะตื้น
นี่พี่ส่งอีกวิธีหนึ่งอะ
เอ้า
วันนี้ที่เธอไม่อยู่